สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา
เข้าสู่พลังงานความรักคนโสดรายเดือนในช่วงของเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เรามีไพ่แบบโอ้โห อีกาพญายมมากันเลยนะคะ มากระเทาะนะคะ เข้าถึงจิตวิญญาณเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะว่ากันที่พลังงานความรักที่ว่า เกณฑ์รักเก่าราศีใดที่คุณอาจจะกำลังอยากจะรู้ความรู้สึกของเขา เดี๋ยวเราจะมาบอกกัน สาม ราศีค่ะและเกณฑ์รักใหม่นะคะ หก ราศีเด่นๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ มาเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไพ่เพื่อเป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะ วางไพ่เป็นตำแหน่งดวงชะตาก่อนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆนะคะ ฟังไว้พอเป็นพลังงานแนวทางเท่านั้นนะ สวัสดีนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ และคนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภเราฟังไปด้วยกันได้นะคะ กับดวงความรักรายเดือน ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าก่อนที่เราจะไปดูว่ารักเก่าหรือรักใหม่รักไหนหนอที่จะเป็นสิ่งที่คุณปรารถนา เรามาดูพื้นดวงของคุณประจำเดือนนี้กันก่อนนะคะ พื้นดวงเอ่อของชาวราศีพฤษภต้องใช้คำว่า คุณ อาจจะไม่ได้ลัคกี้ในด้านของความรัก แต่คุณจะไปลัคกี้มีความสุขได้ข่าวดีมากมายเลย กับเรื่องราวของการเงิน กับเรื่องราวของการงาน ความรักของคุณมันกลายเป็นอันดับสาม อันดับสี่ไปเรียบร้อยแล้ว เฉพาะเดือนนี้นะคะ อย่าเพิ่งท้อแท้หัวใจไป พลังงานของคุณน่ะจะมีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องการเงิน การช่วยเหลือด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งการโอนการคืนในเรื่องของการเงิน มีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาพร้อมที่จะอุปถัมภ์ด้านการเงินให้กับคุณ ในเรื่องของดวงงาน เหนื่อยแค่ไหนก็ประสบความสำเร็จ ยากแค่ไหนก็แก้ไขได้ เรื่องยากๆกลับกลายเป็นเรื่องง่าย และมันก็สำเร็จสมหวังซะด้วย เห็นไหมคะ งานกับเงินดีมากๆไม่มีใครหรอกค่ะที่ก้าวเดินไปแล้วงานเงินความรักมันไปดีดีทั้งสามเรื่อง มันจะมีความลดหลั่นกันอยู่แล้วค่ะ เปรียบเสมือนว่า คู่นี้ทำไมรักกันจังเลย แต่อยู่ดีๆวันดีคืนดีประกาศหย่าร้าง เขาเรียกว่าบ้านอะหลังคารั่ว เราไม่เห็นหรอกค่ะ ว่าฝนมันตกในบ้านของเขา เราเห็นแต่ภาพที่เขาสร้างขึ้น ดังนั้นถึงได้บอกว่าณเวลานี้ดวงของคุณน่ะ มันพีค มันสุด มันมีความสุขจริงๆ กับเรื่องงานกับเรื่องเงินนะคะ ทีนี้พอเรามาดูเกณฑ์รักเก่า ก็เชื่อค่ะว่าชาวราศีพฤษภยังคงปรารถนา ยังคงมีความอยากให้คนรักเก่ากลับมา สามราศีดังต่อไปนี้นะคะ คือ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู อยู่ในกลุ่มเกณฑ์คนรักเก่า แล้วถ้าคุณยังคงรอคอยความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณรู้สึกว่าในยามทุกค่ำคืน คุณคิดถึงเขาจังเลย บางคนอาจจะเพิ่งเลิกกันใหม่ๆ ก็เรียกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับ บางคนก็รู้สึกแบบซึมเศร้า บางคนก็รู้สึกว่าเออฉันก็ใช้ชีวิตได้ปกติเพียงแต่ว่าฉันลืมเขาไม่ได้ แม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาไหนก็ตามอยู่ดีๆหลับสนิทไปแล้ว อยู่ดีๆสมองก็แวบคิดถึงเขาทำให้เราต้องตื่นมา มันเป็นอารมณ์ของการย้ำคิดย้ำทำ อารมณ์ของการความรู้สึกที่มันพัวพันกับความสัมพันธ์เก่าที่คุณก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามันจบไปแล้ว คุณยังคงรู้สึกและก็ผูกพันกับเรื่องราวในอดีต และใช้คำว่าพยายามปลง คุณไม่ใช่ว่าคุณจะฝืนนะ คุณก็เข้าใจความเป็นจริงนี่แหละ แต่คุณก็พยายามที่จะปลงให้ได้ บางครั้งก็ปลงไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเขาก็ส่งสัญญาณเหมือนทักทายคุณมา หรือบางทีเขาก็เงียบหายไป มันก็ยังกลายเป็นสัญญาณเตือนว่าเขาก็ยังอยู่ใกล้ๆเราเนาะ และมันก็อาจจะเป็นกำแพงที่ทำให้ พวกคุณเนี่ยแหละค่ะ ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้แล้วไปมีรักใหม่ได้ เพราะกลัวว่าเดี๋ยวถ้ามีรักใหม่แล้วเขากลับมา เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะใจของคุณเท่านั้นเลยนะ ใจของคุณมันวกวนอยู่โดยตลอดแหละ ก็เข้าใจว่ารักนะคะ แล้วถ้าคุณมองว่ามันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม ใจคุณจะเป็นอย่างนี้อีกนานค่ะ แล้วเขาจะกลับมาไหม สามราศีที่พูดไปเนี่ย เขาจะกลับมาไหม มองว่ากลับมาเพราะ ความประเดี่ยวประดาว กลับมาเพราะอยากกลับ กลับมาเพราะว่าง ส่องคุณเพราะว่าง ทักคุณเพราะว่าง เขาใช้คำนี้อาจจะฟังดูเจ็บปวด แต่ให้คุณลองดูด้วยตัวของคุณเอง ด้วยตาเนื้อ แล้วก็ใช้ใจสัมผัสนะคะว่า เขาไม่ได้มากิ๊วกับเราตลอดเวลา เขาไม่ได้มาเทคแคร์ดูแล เขากลายเป็นคนแปลกหน้าทีละเล็กทีละน้อยไปเรียบร้อยแล้ว มีแต่เรานี่แหละค่ะ ที่ยังคงเหนี่ยวรั้งตัวเองอยู่ ถ้าพูดมาขนาดนี้คุณสามารถหยุดรักเขาได้ไหมไม่ต้องหักดิบค่ะไม่ต้องกดดันค่อยเป็นค่อยไปคุณยังหยุดรักเขาไม่ได้คุณยังคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาและคาดหวังว่าอนาคตเขาจะกลับมาการรอคอยนี้นะคะให้กำหนดนะคะและลองถามตัวเองว่าจะรอหรือเปล่า นักพยากรณ์จะให้รอการรอครั้งนี้ยาวไปอีกจนถึง เดือนเจ็ดถ้าคุณจะรอไปจนถึงเดือนเจ็ดนะคะให้คุณรอไป เดือนเจ็ดคือเดือนอะไรเดือนกรกฎาค่ะ เดือนนี้คือเดือนมิถุนานะมิถุนาพฤษเอ่อมิถุนากรกฎาใช่ อีกเนี่ยจะถึงแล้วถ้าคุณยังเห็นความไร้วี่แววคุณต้องถามใจตัวเองให้เวลาอีกหนึ่งเดือนค่ะรวมเดือนนี้ด้วยเป็นสองเดือนลองดูสิคะว่าคุณจะทบทวนและตัดสินใจอย่างไรถ้าพลังงานของคลิปนี้บ่งบอกว่าเขาทักมาไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับมานี่คือสิ่งที่คุณจะต้อง มองให้ออกว่า เขาเป็นยังไงอ่ะเออเนาะเป็นกำลังใจให้ดีกว่านะคะเป็นเพราะใจเราอย่างเดียวแท้ๆเลยทีนี้อย่างที่บอกคุณลัคกี้ด้านเงินคุณลัคกี้ด้านข่าวสารแล้วความรักใหม่ล่ะจะลัคกี้ด้วยไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากัน หกราศีดังต่อไปนี้เป็นเกณฑ์รักใหม่ที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาในเดือนนี้ซึ่งคุณอาจกำลังคุยกับเขาอยู่ก็ได้หรืออาจกำลังจะได้คุยในอนาคตได้แก่รักใหม่นะคะราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันนะคะแล้วก็มีราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูหกราศีนี้นะคะจะเป็นเกณฑ์วนเวียนเข้ามาคุณเชื่อไหมคุณน่ะ เป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้ามาแต่คุณไม่คุณไม่ได้เล่นตัวนะ แต่คุณกลับรู้สึกว่ายังไม่มีใครที่ตรงใจเราเขาเรียกว่า มองปุ๊บแล้วรู้สึกว่าใช่อ่ะยังไม่ยังไม่ได้เจอคนคนนั้นและคุณก็ยังรู้สึกว่าพอคุณแข็งแรงทางใจแล้วอ่ะคุณก็ยังอยากที่จะเซฟตัวเองอยากจะรักตัวเองอยากจะปรนเปรอซื้อของมีความสุขฉายเดี่ยวเที่ยวเดี่ยวเดินเดี่ยวกินข้าวคนเดียวคุณรู้สึกว่าตอนนี้มันกำลังสบายใจจังมันมันสบายบอกไม่ถูกจนคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ก้าวเข้ามา มีนะ แล้วจะเยอะด้วยบอกตรงๆเพราะคุณเป็นดวงมีเสน่ห์คือทุกอย่างมันพีคไปหมดเลยจนคุณรู้สึกแบบว่าเออชีวิตมันดีอ่ะ แต่พอมีความรักคุณกลัวว่าชีวิตจังหวะดีตรงนี้มันจะเสียไปถ้าความรักมันโดดขึ้นมา มันจะต้องเหมือนกับว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะคุณก็เลยเหมือนกับ ใครที่เข้ามาในตอนเนี้ยชาวราศีพฤษภก็จะมองเป็นเพื่อนเป็นมิตร เป็นคนแปลกหน้าใหม่ๆเป็นเพื่อนใหม่ๆส่วนใครจะเข้ามาครองใจคุณอ่ะคุณไม่รีบร้อนและก็ไม่ได้เลือกด้วยนะคะจะมีพลังงานเนี่ยจะมีคนเข้ามาหาคุณเนี่ยนะคะเป็นความรักครั้งใหม่รวยมากเป็นคนโชคดีด้านการเงินเป็นคนที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองและเป็นคนที่กระตือรือร้นถ้าอยากได้ต้องได้เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ง่ายๆคนลักษณะแบบนี้กำลังจะจีบคุณค่ะ นะคะ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะจีบคุณนั่นหมายถึงเขาต้องจีบให้ติดถ้าเขาคิดจะทำธุรกิจตรงนี้เขาจะต้องสำเร็จเขาก็จะเขาก็จะต้องทำให้สำเร็จดังนั้นคุณก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เขาปรารถนาว่าคุณคือเป้าหมายสำคัญที่เขาจะจีบคุณให้ติด นี่คือคนที่หนึ่ง มีอีกลักษณะบุคลิกหนึ่งนะคะคือคนที่เก่งด้านการทำงานเก่งมากเลย แต่เป็นคนเรียบนิ่งนะคะคอยมองคุณแอบมองคุณอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวพันกับดวงการงานของคุณและส่งสัญญาณเงียบๆคอยเป็นห่วงเป็นใยคุณแบบเงียบๆอยู่ในเกณฑ์การแอบชอบคุณนะคะไม่ค่อยแสดงออกไม่เหมือนสายการเงินคนแรกนะคนลักษณะบุคลิกที่สองนี้คือจะนิ่งเงียบแต่เก่งด้านการทำงานมีมุมมองมีวิสัยทัศน์ด้านงานและพร้อมช่วยเหลือคุณได้ตลอดเวลานะคะอีกกลุ่มคนหนึ่งค่ะมีมีสามบุคลิกที่โดดเด่นที่เข้ามาในดวงเดือนนี้แต่คนกลับนิ่งนะก็คือคนที่ friendly มากๆสายเที่ยวเก่งนะเที่ยว เที่ยวกลางคืนเก่งเลยนะคะเจ้าชู้นะคะวาจาดีเป็นเลิศเอาเป็นว่าวาจาดีกว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สองอะ แล้วก็ วาทศิลป์ดีมีจิตวิทยาในการสื่อสารปากหวาน สวยหรือหล่อและเป็นคนมีเสน่ห์คารมเป็นต่อ เก่งนะคะแล้วก็เป็นคนที่ยังรักการออกสังคมการเที่ยวเพื่อนฝูงเยอะนะคะอัธยาศัยไมตรีดี friendly สุดๆเห็นไหมว่ามีความต่างกันเลยสามบุคลิกนี้ค่ะจะเป็นเกณฑ์เข้ามาโคจรในช่วงของเดือนนี้ให้คุณได้ลองมองลองคุยลองคบหาแต่เชื่อว่าคุณยังไม่เลือก เพราะอะไรคุณเป็นคนรักใครแล้วรักจริงเมื่อรักจริงรักเก่าก็คุณก็ไม่ได้ลืมหรอกเพียงแต่ว่าคุณแข็งแรงทางใจแล้วไงแต่คุณก็ยังมีรักเก่าอยู่แล้วคุณไม่อยากเจ็บอีกเพราะฉะนั้นคุณจะเลือกนานคิดนานไตร่ตรองนานนะคะและดวงของคุณจะมีเกณฑ์ความรักคือเป็นดวงมีเสน่ห์เลยอะเดือนนี้เป็นดวงมีเสน่ห์สุดๆพีคๆเลยนะคะก็ลองดูค่ะบุคลิกไหนที่ถูกใจคุณตรงจริตตรงใจลองคุยกันหรือจะคุยกับทุกคนก็ไม่แปลกเพราะคุณยังไม่ได้เลือกใครนะคะก็ถือว่าเป็นอิสระทางการคบหาการสื่อสารคุณยังไม่ได้ฟันธงไม่ผิดนะคะในมุมมองของนักพยากรณ์เนาะแต่ตราบใดที่คุณเลือกแล้วอันนั้นคุณไม่ควรคุยกับคนอื่นละนะนี่คือภาพรวมนะคะของชาวราศีพฤษภที่ความรักใหม่เข้ามาค่อนข้างดีเลยทีนี้ถ้าถามว่าถ้าคุณไม่เลือกเลยอ่ะ คุณอยากอยู่คนเดียวได้ไหมได้ พวกเขาเหล่านี้ก็จะอยู่แบบนี้ยังไม่หายไปไหน ก็ใช้เวลาในการพิสูจน์การคุยไปก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกังวลใจ แต่ว่าติดตรงที่ว่าคุณชอบคนที่นิสัยคล้ายคนเก่า บุคลิกลักษณะอาจจะเป็นที่ถูกอกถูกใจคุณก็คือจะคล้ายคนเก่า ก็ไม่รู้ว่าสามบุคลิกสาม สามคนที่พูดมาเนี่ยจะมีคนไหนที่มีความคล้ายคลึงแฟนเก่า เพราะคุณยังอิงอยู่ แสดงว่าแฟนเก่าคุณคือสเปคของคุณแล้วแหละนะคะ ก็ลองดูค่ะ ว่ากันไป สองสาม คน คุณมีเกณฑ์ความรัก มี มีเสน่ห์มากๆเลย ส่วนใครมองว่าอุ้ยตัวเองยังไม่มีเสน่ห์เลยทำยังไง ใช้สีนะคะใช้สีมงคลเป็นการเสริมเวลาไปไหนมาไหนให้เกิดณเมตตา ให้เกิดเสน่ห์ ให้เกิดออร่า ให้เกิดความโดดเด่นในหมู่ฝูงชนนะคะ สีที่เป็นสีดึงดูดความรักนะคะ ดูภูมิฐานดูมีเสน่ห์ของคุณคือสีเขียว เฉดเขียวทั้งหมด เฉดเหลืองทั้งหมดนะคะ แล้วก็เฉดม่วงทั้งหมด จะม่วงอ่อนม่วงแก่พาสเทลแล้วแต่คุณ สามเฉดสีนี้นะคะ ส่งผลให้คุณเกิดออร่ามีเสน่ห์ หยิบจับง่ายๆ เปิดตู้เสื้อผ้าแล้วสวยหล่อทันทีเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้นะคะ ส่วนใครติดตามช่องนักพยากรณ์แล้วก็ขอบคุณมากๆ ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องของดาวพระเสาร์ที่ยกย้ายเป็นดาวสุดท้ายของตรีเทพ และมีผลอย่างไร เขาบอกว่าทายทุกข์ทายโศกให้ทายพระเสาร์เนาะ ทายเสาร์ แต่ว่าพระเสาร์มากับดีนะคะ บอกไว้ก่อนเลยดีมากๆเลย เดี๋ยวเราแยกลัคนาราศีให้ ส่วนใครอยากดูแบบ เอ่อการเปิดดวงแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือว่าโหราศาสตร์ไทยก็มีนะคะ หรืออยากดูดวงส่วนตัวทักถาม อยากเรียนไพ่ยิปซีแบบเจอตัวหรือออนไลน์นะคะ มีคู่มือไพ่เจ็ดสิบแปดดอ มีการสอนไพ่พื้นฐานหมอดู รวมถึงไพ่ยิปซีระบบตีปัจจะผสม โห อ่า ภพเรือนด้วยนะคะ อ่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน